ในอนาคตคนที่ทำอาชีพขายลอตเตอรี่อาจจะต้องลดน้อยลงจนแทบไม่เหลือเลยค่ะ เพราะว่าสารพัดหวยที่รัฐบาลทำออกมาขายเอาใจประชาชน มันทั้งราคาถูกแล้วก็หาซื้อง่ายมาก กดโทรศัพท์แป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะพ่อค้าแม่ค้าบางคนเนี่ยถึงกับโอดครวญเลยนะคะ เพราะว่าขายไม่ออกค่ะ บางคนถึงขั้นจะเลิกทำอาชีพนี้เลย ทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้ เดี๋ยวเตย Nation Story เล่าให้ฟังค่ะ อย่างที่เราเห็นกันค่ะว่าตอนนี้การซื้อลอตเตอรี่หรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นสะดวกสบายมากขึ้น เราสามารถเข้าแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วก็กดเลือกซื้อได้เลย ไม่ต้องเดินไปเลือกที่ร้าน หาเลขที่ถูกใจได้ง่ายๆ ที่สำคัญนะคะ ราคา 80 บาทเท่านั้นค่ะ แถมไม่ต้องออกไปลุ้นด้วยนะคะ ว่าหน้าแผงเนี่ยจะต้องจ่ายราคากี่บาท เพราะโอกาสที่เราเนี่ยจะออกไปซื้อแล้วเจอลอตเตอรี่ราคา 80 บาท มีน้อยกว่าถูกหวยอีกค่ะ ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ก็เริ่มจะบ่นกันแล้วค่ะ ว่าลอตเตอรี่เนี่ยขายไม่ออกเลย อย่างเช่นเมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ 16 มิถุนายนเป็นวันหวยออก ขนาดว่าใกล้จะออกแล้ว ลอตเตอรี่ยังเหลือเต็มแผงค่ะ เมื่อก่อนนี้คืนวันใกล้หวยออกเนี่ยจะคึกคักมากๆ ขายกันจนดึกดื่นค่ะ บางคนขายหมด บางคนก็เหลือแค่นิดหน่อยวันต่อไปออกมาขายยังไงก็หมด แต่เดี๋ยวนี้ใช้คำว่านั่งตบยุงได้เลยค่ะ หวยออกไปแล้วแต่เหลือลอตเตอรี่เต็มแผงสุดท้ายทุนจมไม่เหลือ
คิดว่าอีกหน่อยก็คงจะแบบไม่มีคนเดินขายอะแต่เพราะว่าเขาน่าจะแบบดึงเข้าดิจิตอลกันหมด
อืม อ๋อตอนนี้แม่ค้าก็ผวาจะตกงานนะดิ
จ้ะ
แล้วจะต้อง
แล้วทำไงกินกันนะทีเนี้ย
ก็ต้องเปลี่ยนอาชีพว่ะพี่ถ้ามันขายไม่ได้จริงๆแล้วอะ
เออ เหรอ
ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าบางคนเขาก็เริ่มทำใจแล้วค่ะ เดี๋ยวอนาคตจะมีหวยใหม่ๆออกมาอีกมากมาย ทั้งหวย N3 ที่คล้ายๆกับหวยใต้ดิน แล้วก็หวยเกษียณที่สามารถสะสมเงินเอาไว้ใช้ตอนเกษียณได้ ถ้ารัฐบาลออกหวยเหล่านี้มาครบเมื่อไหร่ อนาคตอาจจะต้องเลิกทำอาชีพนี้ไปเลยก็ได้ค่ะ ทั้งๆที่ทำอาชีพนี้หากินมาโดยตลอด ส่วนสาเหตุที่ทำให้เขาขายไม่ออกนั้นก็ตามที่เอ่ยไปตอนแรกเลยค่ะส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยที่เขารับลอตเตอรี่มาขาย ทุนมาใบหนึ่งก็เกิน 80 บาทแล้วค่ะ ทำให้เขาไม่สามารถขายในราคา 80 บาทได้จริงๆ แต่ประชาชนที่เขาเลือกที่จะไม่สนับสนุน แล้วก็ไปซื้อกับรัฐบาลโดยตรงในราคา 80 บาท เขาก็ไม่ผิดค่ะ กลายเป็นว่าคนที่เขาทำอาชีพขายลอตเตอรี่เนี่ย เขาก็มองว่าสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำจะทำให้พ่อค้าแม่ค้าค้าขายกันลำบากมากขึ้น แต่ถามว่าสุดท้ายแล้วอาชีพนี้จะหายไปไหม บอกตรงๆเลยนะคะว่าไม่มีทางหายไปแน่นอนค่ะ เพราะความจริงแล้วยังมีคนอีกจำนวนมากเลยค่ะ ที่เขาสะดวกซื้อแบบเป็นใบๆมากกว่า โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่ถนัดเทคโนโลยีเท่าไหร่ ส่วนตัวพ่อค้าแม่ค้าเองสุดท้ายแล้วก็ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดค่ะ อาจจะต้องย้าย location หรือเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้ลูกค้าซื้อได้สะดวกมากขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ อย่าขายเกินราคาค่ะ ถ้าขายราคา 80 บาทได้แน่นอนว่าลูกค้าหลั่งไหลมาซื้อกันแน่ๆ ทุกคนฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคะ สารพัดหวยของรัฐบาลเนี่ยมันมีผลดีหรือผลเสียมากกว่ากัน คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ